นี่ มันปูแบบ ฉ่ำน้ำดู นี่ค่ะ เนี่ยมันจะชอบซุกอยู่ในมอสแบบเนี้ยทุกคนเห็นไหม นี่ สวยเลยแหละ โอ้โหหักนะคะ สี่ดอกสวยๆเลยตรงนี้จุกๆนะคะ นี่ ให้ดูชัดๆโอ้โห สวยมาก เมย์ก็ได้แหวกมอสแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนนะเห็นภาพชัดๆเนาะ ได้ไม่ต้องมาเสียเวลาตอนแหวกมอสนะ ว้าว ตรงนี้ ได้จุกๆเลยนะ คือดอกนี้คือแบบ โอ้สวยมากเห็นชัดเนาะ คือบานกำลังพอดีนะไม่บานมาก อันนี้ที่เด็ดกองเอาไว้นะ เป็น10เลยนะเนี่ยแล้วมันจะขึ้นอย่างเงี้ยดูสิ ดู โอ้โหสวยมาก ชอบจังเลยอ่ะ คือฝนน่ะมันตกฉ่ำนะ โหดูที่เนี่ยพอแหวกมา ทุกคน พยายามแบบช้าๆเลยให้ทุกคนได้เห็นความสวยงาม มันจะแอบอยู่ ในมอสนี่ค่ะ ตรงเนี้ย20กว่าดอกนะ อ่ะขอให้ดูดอกแบบ โอ้โหเป็นไงสวยมากนะคะ ดู ใครบ้างจะมองไม่เห็นดู เหลืองมันสีทองอย่างนี้เลยนะคะนี่ ดูสิ ใครไม่เห็นก็บ้าแล้วเนี่ย เหลืองสวยขนาดนี้โอ้โห อ่ะวางตรงนี้ก่อนนะ โอ้ยดอกอย่างสวย คือมันจะเด่นเลยนะ ดูดิ นี่ ให้ดูใกล้ๆโห ทุกคน มา3ดอกเลยช่อนี้นะคะ แล้วดูดอกสิ สวยมาก ใครไม่เห็นก็บ้าแล้วเนี่ยดูสิ สวยขนาดนี้ ขึ้นมาแล้วดอกที่หนึ่ง เสียงดังหน่อยนะทุกคนเพราะว่าอยู่ป่าริมถนนนะ มันก็จะมีแบบเสียงรถวิ่งไปวิ่งมานะ ฉ่ำน้ำมากทุกคน ดึงจนดอกหักเลยอะ นี่อีกดอก นี่ค่ะ 3 ดอกจุกๆอย่างสวยนะคะ เห็ดมันปู เห็ดแบบนี้เริ่มขึ้นแล้วทุกคน กินได้นะ เป็นเห็ดตระกูลเดียวกับเห็ดผึ้ง เป็นไง ไม่ต้องตัดเลยก็คือดึงออกมาเลยนะคะ เหมือนจะฉ่ำน้ำนะเนี่ย เนี่ย อร่อยนะคะ แต่ว่าก่อนกินต้องต้มก่อนนะ นี่ ไซส์กำลังกินเลยค่ะ กลับถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน อ่ะ ก็ได้อยู่นะ ได้ผัด1จานนะคะ แล้วนี่ดู ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ดอกตุมๆ คือที่กลับมาเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหม ฝนลงเม็ดค่ะ แดดมันออก ฝนลงเม็ด เมย์ก็เลยแบบกลับบ้านนะคะ แต่ก็ได้กลับมา มันดูเหลืองๆเลยนะทุกคน เพราะว่าไม่เปิดไฟนะ ในครัวมันก็เลยดูเหลือง แต่จริงๆแล้วมันออกเหลืองๆส้มๆนะ ก็ได้อยู่นะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่รับชมจนจบค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะ ดอกนี้สวยมากเลย